ที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทโขงชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ป พวกเราอยู่ที่ทีม สามเจ็ดห้า Get Rich วันนี้ก็เป็นวันตัดรอบบินอีกแล้วนะคะ การสร้างรายได้จากที่บ้าน แล้วก็รับโบนัสทุกๆ ห้า วันนะคะทำงานอยู่บนแพลตฟอร์มของบริษัทโขงชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ปวันนี้นะคะโค้ชลูกไก่ก็ทำงานในระบบนะคะ อยู่ในแพลตฟอร์มของบริษัทโขงชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ปนะคะ สามารถที่จะวางผังวางแผนในระบบได้เลยนะคะทำงานในระบบนะคะ พรุ่งนี้โบนัสก็ออกอีกแล้ว ที่นี่นะคะ รับโบนัสทุกๆ ห้า วันโค้ชลูกไก่เปิดบิลเอาไว้นะคะ หรือว่าเปิดแพ็กเกจเอาไว้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เมื่อ สิบแปด เดือนที่แล้ว ก็เก็บเกี่ยวเป็นค่ากับข้าวทุกๆ ห้า วัน วันนี้ก็วางผังวางแผนในระบบ พรุ่งนี้ก็ได้รับค่ากับข้าวอีกแล้วนะคะ สนใจการที่จะสร้างรายได้อยู่จากที่บ้านนะคะ สร้างรายได้ได้อย่างไร จากการเปิดแพ็กเกจแค่ สามเจ็ดห้า เก็บเกี่ยวค่ากับข้าวทุกๆ ห้า วันก็ทักโค้ชลูกไก่มาได้เลยนะคะ ยินดีแบ่งปันยินดีเป็นพี่รหัสให้ค่ะ ที่นี่นะคะเราทำการตลาดกันแบบนะคะ multi level marketing การทำการตลาดแบบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติอย่างไรก็ทักมานะคะ รับรองว่าทุกท่านนะคะ ทุนไม่จมสต็อกไม่บวมกับที่นี่พวกเราทีม สามเจ็ดห้า Get Rich ค่ะ อย่าลืมทักมานะคะ Home Based Business มีอยู่จริงๆนะคะ กับพวกเราที่นี่ แล้วเจอกันค่ะ ทักมานะคะ